ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมWutJC บูรพานะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 24 มกราคม ปี 2561 นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตฮะต้นทุเรียนหมอนทองผมที่ได้ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ได้แนะนำเพื่อนๆในการดูแลทำแบบอินทรีย์แล้วก็การเติบโตของเขา ก็เป็นไปได้แบบสุดยอดมากฮะตรงนี้เลยก็เพี้ยไก่แจ้ก็มีนะฮะผมก็ทำให้เพื่อนๆเห็นว่าเราทำอินทรีย์แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ทำเคมีที่ผมบอกเพี้ยไก่แจ้ดูดอย่างนี้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะสลัดใบออก <coughs> เพราะว่าเขาดูดน้ำเลี้ยง จากใบออกไปแล้วถ้าเราไม่เติมอาหาร ธาตุอาหารลงไปในดินเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงให้เขายังไงอะ ให้เขาสมบูรณ์เพื่อที่จะ แบ่งปันได้ หมายถึงแบ่งปันคือแบ่งปันให้เพี้ยไก่แจ้ได้ดูดน้ำเลี้ยงไปบ้างแล้วก็แบ่งปันให้เขาได้มี สารอาหารอยู่ในใบเพื่อที่จะให้เขาสังเคราะห์แสงแล้วก็เติบโตเป็นใบที่ใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะมาสร้างลำต้นได้เนี่ยฮะดูใบนี้สังเกตได้ใบที่หนึ่ง อันนี้ใบเก่าเอาเป็นใบเก่าว่ามีร่องรอยเนี่ยเพี้ยไก่แจ้กินแต่ใบเขาแก่แล้วไม่ร่วงแล้วนี่มีใบที่กินอีก แล้วก็ใบนี้ก็กินอีก อันนี้ผมเอาโดลไม้มาหว่านเลยมันเป็นขาวๆ เขาได้โดลไม้จากกรมวิชาการเกษตรของกลุ่ม PGS เขาแจกนู่นผมก็เลยมาหว่านปรับปรุงดินก็ดีเหมือนกันฮะปูนโดลไม้เป็นของกรมวิชาการเกษตรผมก็มาช่วยนี่ฮะคือถ้าให้เพื่อนเพื่อนเห็นว่าเนี่ยเราลดละเรื่องเคมีได้เลยแต่เราต้องเข้าใจต้นพืช อย่างเดียวว่าเขาต้องการอะไร สารอาหารแบบไหนไม่ใช่แต่ให้แต่ตัวหลักนะฮะอย่างที่ผมบอกคือเคมีพูดตรงๆเลยมีแค่ตัวหลักตัวรองน้อยมากตัวรองจะได้จากสารอาหารที่เราทำแบบอินทรีย์เนี่ยคือตัวรองของเขาที่เขาต้องการเหมือนคนกินข้าวครบ5หมู่อย่างที่ผมบอกฮะถ้ากินไม่ครบมันก็มีแรงเหมือนกันแต่วิ่งไม่ได้ถึง100 เมตรหรือว่าวิ่งเหนื่อยแทบตายแต่ถ้ากินให้แข็งแรงกินให้ครบ5หมู่มันก็จะวิ่งได้ไกลตรงนั้นอย่างที่ผมบอกเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะเพี้ยไก่แจ้ก็สามารถกินแต่เขาสามารถไปต่อได้ก็เหมือนคนมีสารอาหารครบเขาสามารถที่จะให้เขา พวกอื่นพึ่งพาได้ตรงนี้แต่ผมก็ มันก็ส่วนหนึ่งเราก็สามารถที่ว่ามาใช้มือลูดหรืออะไรได้น้อยแต่ว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยก็ปล่อยไปใบก็แค่ไม่สวย เนี่ยมันก็ออกมาประมาณนี้นี่ฮะ กินอยู่ ผมทำให้เห็นอยู่ตลอดว่าเนี่ยมันทำได้แล้วการสูงของผมมันท่วมหัวท่วมหูไปแล้วสุดมือเอื้อมไปแล้วเนี่ย ผมทำแบบสุดมือเอื้อมแล้วถามว่า นี่ฮะสุดมือเอื้อมไปแล้วนะต้นนี้เห็นไหมแป๊บเดียวเองที่ผมทำคลิปตั้งแต่เพิ่งลงไปไม่เท่าไหร่เองแล้วก็ดูแลแบบนี้ฮะเนี่ยโอเคไหมครับพูดถึง ก็ทำให้เพื่อนเห็นว่ามันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะฮะถ้าทำแบบอินทรีย์แล้วก็เจอปุ๋ยดีๆหรือว่าเจออะไรดีๆแล้วก็แบ่งปันกันจะว่าอินทรีย์เคมีก็ได้ไม่ได้อะไรตรงนั้นก็คืออยากให้เพื่อนเห็นว่าเราทำได้เราก็มาเดินใน ในแนวทางของเราแบบอินทรีย์ดีฝ่านะฮะตรงนี้ก็หลังๆมาหลายๆอย่างอย่างข่าวที่เพิ่งออกมาตัวพวกผักปลอดสารหรือผักที่ว่าได้ใบรับรองตามห้างตามอะไรยังมีสารตกค้างอยู่เลยฮะตรงนั้นก็คือเป็นความจริงที่เราประสบอยู่แล้วคนเป็นมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งนี่ก็คือเราประสบอยู่ แต่ทำยังไงถึงเพื่อนๆจะมาตระหนักถึงภัยเงียบของเราเนี่ยน่ากลัวมากเรื่องการเกษตรเนี่ยเพราะว่าเราฆ่าประชาชนของเราเองโดยทางอ้อมนะฮะคือถ้าเพื่อนๆเห็นต่างหรือว่าแตกต่างจากผมก็ไม่ว่ากันตรงนั้นก็ไม่ต้องมาติดตามผมได้ตรงนั้นเพราะผมเป็นแนวอย่างนี้ผมก็จะทำให้เพื่อนเห็นว่าเราทำเกษตรแบบปลอดสารแล้วก็พยายามชักชวนเพื่อนๆทุกคนที่ให้ทำแบบนี้แนวนี้แล้วเราก็จะทำได้แบบยั่งยืนนี่ผมจะมาแนะนำ ตัวนี้สับปะรดของผมว่าเป็นสับปะรดปลอดสารอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้โตอะไรมากมายผมไม่เน้นอะไรก็คือเดี๋ยวขายในบ้านตรงนี้ฮะขายให้คนกิน อันนี้ก็เป็นการทำโคนของทุเรียนที่ผมจะเตรียมใส่ปุ๋ยเนี่ยความชื้นให้น้ำไปแล้วความชื้นมันยังอยู่เพราะช่วงนี้อากาศเพื่อนสังเกตอากาศด้วยนะฮะเพราะอากาศช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดอากาศมันจะประมาณนี้มันทำให้สามารถที่จะเขายืน ยังไงเขามีความชื้นได้นานแล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยถ้ารดน้ำบ่อยเนี่ยอย่างเงี้ยเราไปรดซ้ำอีกสัก3 วัน 4 วันรดเนี่ยมันเลยกลายเป็นเดี๋ยวมันเป็นรากเน่าอีกนี่ฮะ จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผลัดใบด้วยเขาก็จะแตกอย่างนี้ตลอดฮะ แต่สังเกตได้ของผมมันไม่ต้องผลัดใบไม่ต้องตามฤดูมันก็แตกยอดของมันตลอดต้นมันสูงท่วมหัวท่วมหูไปทุกต้นแล้วฮะ น่คือที่ผมปลูกให้ดูนะหลายๆอย่างทำให้ดูแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆลองมาทำในแนวนี้บ้างฮะก็คือ มันปลอดภัยเราไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายเรื่องการพ่นอะไรหลายๆอย่าง คือถ้า เราใช้สารเคมีเนี่ยตามข้างขวดจะบอก5 วัน 7 วัน ถ้าเราพ่นอย่างนั้นนะถามว่าแล้วมันอยู่ไหมมันก็ไม่อยู่จริงๆแล้วเพื่อนๆก็ต้องใช้ตัวอื่นอยู่ดีแล้วก็ไม่ได้พ่น คือมันไม่จำเป็นต้องพ่นด้วยบางครั้งอ่ะเราพ่นแมลงไปเนี่ยมันไม่ได้มาทำลายอะไรเรามากมายฮะคือ เราต้องดูความเป็นจริงหลักการความเป็นจริงของต้นไม้ด้วยถ้ามันอยู่ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไร มันเป็นการที่ว่า เขาจะขายให้เรามากกว่า เอาตามคนสวนทำดีกว่าว่าเฮ้ยเราทำแล้วเราลองลดดูดิ ปีนี้เราพ่นธรรมดาเราพ่น20 ครั้งปีนี้เราลดเลยเหลือ10 ครั้ง ทุเรียนอยู่ได้ไหมแข็งแรงไหมถ้ามันดีปีหน้าลดไปอีกเหลือ5 ครั้งต่อปีเนี่ยเอาดูดิมันจะดีกว่าเดิมไหมลดต้นทุนไหมเขาจะประมาณไหนได้ฮะตรงนี้เราก็มาทำให้เพื่อนๆเห็นได้นะฮะตรงนี้ก็ลองดูนะฮะว่าเพื่อนๆ จะมีแนวทางแบบไหนในการเดินในแนวเกษตร แบบรุ่นใหม่เลยเกษตร 4.0 เลยอะไรก็โกหกไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันเป็นโลก 4.0 แล้วยุค 4.0 ยุคดิจิตอลแล้วเราจะมาปิดหูปิดตาไม่ได้แล้วทุกอย่างเราบอกได้หมด เราสามารถสืบหาข้อมูลได้หมดอะไรจริงอะไรไม่จริงมาวัดกันที่ผลงานดีกว่าครับของอะไรดีก็เดินในตลาดได้ของอะไรไม่ดีก็ต้องถอยไปตรงนั้นฮะเราเป็นเกษตรไทยเกษตรเด็กรุ่นใหม่เกษตรคนรุ่นใหม่มันต้องเป็นแนวนี้แล้วยุคโลกเปลี่ยนถ้าเราไม่เปลี่ยน ก็ตามยุคไม่ได้ตามสมัยไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่เครือข่ายแล้วก็ การร่วมมือร่วมใจกันทำฮะทุกอย่างถ้าเราจะเดินไปได้เพราะเดี๋ยวนี้เราเปิดฟ้าง ถ้าผลไม้เราจะทำให้แข็งแกร่ง เราสามารถมารวมตัวกันได้อีกก็คือทำเป็นเครือข่ายของเราได้ตรงนี้เพื่อที่จะมาต่อรองเรื่องราคาอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะฮะ คือผมก็บอกพูดเป็นแนวทางถ้า เพื่อนๆที่มีความคิดมี คือมีทุนมีอะไรที่ดีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีแนวต่อยอดได้ในกลุ่มออนไลน์ของเราหรือว่าในกลุ่ม 4.0 เพราะเราสามารถรวมตัวกันง่ายทั่วประเทศรวมตัวกันได้หมดในโทรศัพท์เครื่องเดียว ก็อยากให้เพื่อนๆที่มีเป็นเด็กเกษตรรุ่นใหม่หรือว่ามีความคิดในแนวเนี้ยมารวมตัวช่วยกันผมว่าจะดีเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผลผลิตทุเรียนเริ่มจะออกเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายอย่างที่ว่าจะทำให้ ราคามันจะ เป็นตัวทำให้ยังไงอะ เราจะสู้ราคาเขายากถ้าเราไม่รวมตัวกันฮะแล้วก็ช่วยกันทำในแนวเกษตรอินทรีย์ครับผมครับผมขอฝากไว้หนึ่งคลิปครับไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ได้นะครับถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์ครับครับสวัสดีครับ